สนามที่สองเนี่ยก็เราไม่ประสบความสำเร็จในในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ก็เราไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ ซึ่งมันก็แน่นอนมันก็จะมีผลกระทบกับเรื่องของ ranking ของเราทั้ง วี เอ็น แอล ด้วยทั้ง World Ranking ด้วย ซึ่ง มันไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่ว่า ในส่วนของ ความรู้สึกเนี่ยของนักกีฬาทุกคนเขาก็รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็รู้สึกเสียดาย ก็มี ร้องห่มร้องไห้กัน พอสมควรนะ แล้วก็แต่ก็ก็พยายามปลอบใจกันนะครับ เอ่อเสียเสียใจเสียดายนะที่ไม่ได้รักษาโอกาสไว้ในการที่จะเก็บคะแนนเก็บแต้มในวันแรกก็มีโอกาสที่จะชนะก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ก็ยอมรับนะเกมของของญี่ปุ่นเขาก็แข็งแกร่งนะครับเอ่อในวันสุดท้ายก็เช่นเดียวกันก็เสียดายน่าจะได้มีโอกาสชนะได้ แต่ก็ก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของความรู้สึกของนักกีฬา ซึ่งตอนนี้ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ กลุ่มของนักกีฬา leadership เนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลกันแล้วก็รักษา ขวัญและกำลังใจกัน แต่โดยโดยภาพรวมแล้วทุกคนก็ยังมี ศรัทธานะอันแรงกล้าที่ที่จะก้าวเดินต่อไป แล้วก็ยังมีความเพียรวิริยะมากในระยะเวลา เจ็ดแปด วันที่เหลือเนี่ยครับก่อนจะไปอเมริกา ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจยังมีความมุ่งมั่นนะเหมือนเดิมที่จะพัฒนาตัวเองที่จะจะจะเตรียมไปแข่งนะครับ ในส่วนของสภาพร่างกายเรามีเวลา แปด วันเนี่ยตอนนี้ นักกีฬาของเราที่ได้รับบาดเจ็บคงจะต้องเข้าไปตรวจสอบกับทางทีมแพทย์ทีมกายภาพว่า มีการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน เพราะว่ามีบางคนที่ที่อาจจะเจ็บเยอะอย่างเช่น ชัชชุออนก็ดีหรือว่า น้องน้องเตยก็ดีเนี่ยน้องเตยก็ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะแข่งขันเราก็ต้องดูนะครับว่าเขาสามารถที่จะฟื้นกลับมาแข่งในวีคที่สามได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านที่ได้ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ติดตามชมและเชียร์นะครับ พวกเราก็จะพยายาม ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่และดีที่สุดนะครับ แล้วก็ นักกีฬาทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็พยายามเก็บชัยชนะให้ได้นะตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ